ากกดติดตาม คลิปของน้อง YouTube ณ ไร่วินแอนด์จินฟาร์มฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าๆนะคะพาเพื่อนๆเข้ามาดูสวนผักนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ดินก็เลยชุ่มนิดหน่อยค่ะ อันนี้แปลงผักบุ้งนะคะเพิ่งหว่านนะคะ นี่คือมะเขือเทศนะคะ เราปลูกไว้กินเล่นๆนะคะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ อันนี้เป็นพริกหนุ่มขาวนะคะ ปลูกไว้เยอะเลย ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ถึงจะต้นเล็กแต่ก็ดกพอใช้ได้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ดกมากค่ะ ปลูกไว้เยอะเลย แล้วก็มีมะเขือเปราะเจ้าพระยานะคะ ของน้องยูจินค่ะ น้องยูจินชอบมากนะคะ มะเขือเปราะเจ้าพระยา ปลูกไว้เยอะเหมือนกันค่ะ